สวัสดีค่ะ แฟนเพจไก่ไข่สายพันธุ์แท้นะคะ มาส่งเด็กๆเข้านอนกันค่ะ วันนี้จัดห้องให้ใหม่นะคะ อยู่กันแบบอุ่นหนาฝาคั่งเลยนะคะ ไก่สามสายพันธุ์นะคะ มี บาพีมัดร็อกนะคะ กำลังจะนอนกัน โรสแดง บูออสลบนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็นอนอยู่ ร่มไม้นะคะ ใต้ต้นไม้ มาแอบส่องเด็กๆกันค่ะ อันนี้ก็เตรียมรังไข่ให้นะคะ ทำรังไข่ไว้ให้ไข่ จัดเตรียมน้ำให้ อาหารพร้อมนะคะ ตอนกลางคืน อยู่กันแบบอบอุ่นมากเลย นานๆก็จะได้แอบส่องนะคะ เพราะว่า งานยุ่งนะคะ ยุ่งกับงานเตานะคะ เตาเผาถ่าน ต้องอัปเดตเตาเผาถ่านทุกวันนะคะ ไก่ก็ยังไม่ได้เลิกเลี้ยงนะคะ ยังมีต่อเนื่องนะคะ แต่ไม่ค่อยได้อัปเดตเท่าไหร่ เยอะไปไหมคะ ใกล้จะไข่แล้วนะคะ ดูกันใกล้ๆนะคะ แบตก็จะหมด นี่บาพีมัดร็อกนะคะ มาส่งเข้านอนนะจ๊ะ อันนี้ทยอยไข่แล้วนะคะ ดูกันใกล้ๆหน่อย ขอดูหน้าสวยๆหน่อยค่ะ ไม่ได้มารบกวนนะจ๊ะ มาส่งเข้านอนนะจ๊ะเด็กๆ สาวๆ สนใจสกิดได้เลยนะคะ หลังบ้านค่ะ พิกัดอำเภอห้วยผึ้งนะคะ บ้านคำบง จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ เมื่อก่อนอยู่สมเด็จนะคะ ย้ายออกมาแล้วนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ อุดมสมบูรณ์มากพ่อพันธุ์ตัวเบ้อเริ่มเลยนะคะ รถแดง รถไอแลนด์เรด บาพีมัดร็อก โอเคนะคะ สนใจสกิดมาเลยค่ะ ศูนย์หกสอง หนึ่งสี่หก ห้าหกแปดเก้า ศูนย์หกสาม ศูนย์สามสี่ เก้าเจ็ดสองแปด นะคะ สวัสดีค่ะ